เด็กๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังเล่นอะไรกันอยู่ครับ
บิงโก
ทุกคนครับอยู่กับช่องโก๊ะปิ๊กกะพี่แอมนะครับ วันนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมนะครับ แล้วก็พี่ๆ and the gang นะครับ วันนี้พากันมาเล่นที่เถียงนานะครับ เราอยู่กันที่นายายกันนะครับ น้องโก๊ะทักทายก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เล่นอะไรอยู่ครับ
เล่นเปอยู่
สนุกไหม
สนุก
วันนี้นะครับพ่อก็พาเด็กๆมาทำเมนูพิเศษกลางทุ่งนากันนะครับ นี่ทุกคนเห็นปี๊บก็คงจะรู้นะครับ ว่ามันคือเมนูอะไร
อะไรจะโรงเรียนอ่ะ
ใช่แล้วเห็นไก่ก็รู้ครับ มันคือไก่อบฟางนะครับเดี๋ยวขอเวลาจัดพื้นที่แป๊บนึงนะครับ
นี่
เด็กๆครับ มาดูยายครับ ยายจะปรุงไก่นะครับ
ปรุงไก่
ใช่ เดี๋ยวเราจะเอาไก่ไปอบฟางกันครับ
ตบตูดไก่ ตบตูดไก่ ตอนนี้ได้ทำการ กระเทียม
กระเทียมโคตรหอมอะ
หอม อันนี้ก็คือซอส
เด็กๆครับ รูปซอสเลยครับ
โอ้โหทุกคน ตบ
อันนี้กำลังทาครีมให้ไก่ครับ ลมหนาวมา
ครีม ครีมกันแดด
ครีมกันแดด
ไอครีมกันลม โอ้ดูโก้ดูโก้
เดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่า เอาไก่วางก่อนนะครับ วิธีมันก็ ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็ไม่รู้ครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ระวังขวดล้มครับ เด็กๆครับมาลุ้นครับ
เขาบอกว่าไก่ยืนได้
ไก่ยืนได้ เหมือนจริงๆเหมือนไก่ยืนพี่แอม
แต่มัน
วางตามรอยเลยครับ
Okay.
เราทำอ่า มาร์กไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินปิดกัน กลิ่นควันเข้านะครับ แล้วก็จะโปะบนอีกนิดหน่อย อ่า นี่ไม่ใช่สูตรนะครับ นี่เป็นวิธีเดา เด็กๆครับ จดจำแล้วนำไปใช้ครับ
ต้องเอาดินใส่บนนี้ด้วยเหรอ
ครับ โอเคครับเด็กๆครับพ่อมีภารกิจให้ครับ รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอะไร
รู้ไปขนฟาง
ใช่ ปีบไก่เรายังไม่มีฟางเลยครับพี่แอมน้องโก้ไปเด็กๆครับ ภารกิจ คือขนฟางมาอบไก่ครับไปทางนี้ครับ ว้าวโอ้โห
เต็ม
เต็มเลย
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลเลยไปหนึ่งรอบก่อน โหพี่ซันคนเดียวก็หอบมาเต็มเลยครับ
ไปเลย
แหม นี่ลูกทุ่งของจริงใช่ไหม
ไป ลองฟังโต๊ะก่อน
เอาไว้ตรงนั้นแล้วลูกเอาไว้ตรงนั้นนะครับ นั่นแหละ
โห โหเกินด้วย
ไม่ต้องครับเอาวางกองไว้ครับ เอาไปอีกเที่ยวครับเด็กๆครับไปเลย โอ้นี่พี่ซัน
เยอะ
โอ้พี่แอมก็หอบเต็มเลยครับงานนี้คาราไมต้องเข้าแล้วครับ ไงพี่นาว น้องโก้ครับ <laughs> น้องโก้รออยู่นั่นก็ได้ครับพี่แอมกับพี่ซันหอบสองเที่ยวก็เต็มแล้วครับ ไปเลยไปเอาลงเลยครับ
คาราเบล เออ ขึ้นไปนะ
มาเลยครับ
เออ
โอ้หอบไม่กลัวคันเลยครับสาวๆ
เจ้านี้จบแล้วใช่ไหม
ไป
ต้องมีอีก
แล้วรอน้องด้วยรอน้องด้วยลืมดู
อีกเที่ยวไหมนี่โอ้
เดี๋ยวดูก่อนครับไป
เต็มเลย เหลือหนูเอ้ยฟังด้วย
หอบไปพี่แอมหอบไปพี่แอม
อย่าอย่าวิ่งก็อย่าวิ่งฟางมันจะร่วง
น้องโกไปไม่รอเลยครับฟางร่วงเลยครับ ตอนนี้เคลียร์เด็กๆออกห่างไฟกันนะครับอันตราย เดี๋ยวพ่อจะเริ่มแล้วนะครับ ขอเคลียร์แป๊บหนึ่งนะ เด็กๆครับพร้อมยังครับ
พร้อมแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราจะจุดไฟแล้วนะ
สู้
มาลุ้นกันครับ
เริ่มเลย
จุดไฟแล้วนะครับมาลุ้นกันครับ ยกที่หนึ่งจ้า
เดี๋ยวเอาเลยเอาสูงสูง
ระหว่างรอไก่สุกครับ
เอายังเอาเลย
โกปีก็มาเล่นว่าวกับพี่ซันครับ
โอ้ย สูงสูงดู
ไปเชือกลูกไปเชือก เด็กๆทำอะไรกันอยู่นะครับ
หาแมลง
แมลงอะไรพี่แอม
แมลงที่มันเป็นแบบเนี้ย
ไหนอะ
นี่ แมลงกัดแบบเนี้ย
วิมันตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้อะ
ฮะ
แมงกัดนม
เขาเรียกอะไรครับ
หนูไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ไหนมันหายังไงครับพี่แอมพาไปหา
ต้องเป็นหลุมอะ
พี่แอมกำลังสาธิตวิธีการหาครับ ต้องเป่านะครับ
เจอแล้วเจอแล้ว ไหนว่านี่
เจอไหมพี่แอม
เจอ
ต้องเป่าเอาครับ
นี่
ไหนลูกขอดูก่อน
เป็นอย่างนี้ ตัวเล็กมากตัวอะไรวะ
อ๋อนี่ไง โอ้มันดิ้นได้ด้วยเนี่ยพี่แอม
ใช่ เดี๋ยวใส่มันไม่เห็นเหมือนแวบๆเหมือน
โอเคเพราะว่าเลิกเล่นแล้วก็เอามันไปปล่อยดีกว่าครับ อ่าเราไม่รังแกสัตว์นะครับ
หนูปล่อย
นี่เป็นวิธีการสาธิตเฉยๆใช่ไหมพี่แอม
ใช่ เดี๋ยวหนูอยากดูมันอะว่ามันจะลงมันจะไปไหน
เดี๋ยวมันก็มุดดินเหมือนเดิมครับ
มุดดินเหมือนปูเลย
ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นไงมันมุดแล้ว
ไหนอะ
มันกำลังแบบถอยๆนั่นน่ะเดินเนี่ยตัวเล็กอะเดินมุดแล้วมุดแล้วไปแล้วไปแล้ว มุดดินไปแล้ว
ไหนพ่อไม่ทันสักตัว
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็อย่า
ตรงไหนพี่แอมชี้
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อนี่ไงครับ
เนี่ยตัวเนี่ยกำลังมุดลงไปเลยอะที่ดินแบบยุกยิกยุกยิกอะ
ดินกระเพื่อม
ดินกระเพื่อม มันกำลังมุด
โอเคเราปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะ
ใช่
โอเคครับเด็กๆครับเราพร้อมที่จะเปิดแล้วครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไก่จะไหม้จะสุกหรือจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นได้เลยมันอยู่ในปี๊บเดี๋ยวให้เด็กๆทายกันครับว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
สวย
สวย
จะออกมาสี
ดำ
เหลืองทอง
เหลืองทองโอ้โหหลากหลายเลยครับ
ธรรมดา
โอเคเรามาลุ้นกันครับถึงเวลาแล้วลุ้นกันเลย
เปิดเลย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 
ตรงๆครับขึ้นตรงๆครับขึ้นตรงๆครับ
เฮ้ย เฮ้ย
ตรงๆครับ
เห็นไหมพี่บอกแล้ว
หนูบอกแล้ว
ว้าว
เหมือนจะไม่สุกครับ เหมือนข้างล่างจะไม่สุกครับ
ใช่
โอ้โหแต่กิน กินยังหอม
หนูได้กลิ่นแต่ดินที่หนูเล่นหอมมาก
หอมมาก
โอ้หอมหอมหอม
เหมือนข้างล่างจะไม่สุกเลย ดินด้านล่างไม่สุก
มันไม่สุกอ่ะ
เอางี้ดีกว่าครับไก่สุกไม่ดีครับ เดี๋ยวขอ อีกรอบหนึ่งดีกว่าไปเด็กๆไปไปเล่นเลยเดี๋ยวพ่อจัดการเอง
A few moments later.
โอเคเด็กๆมาลุ้นกันรอบสองครับพร้อมยัง
พร้อม
ไปเลยครับลุยเลยไม่ต้องรอ
เปิดเลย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  อุ้ยท้อง โอ้ โหขาขาดเลยใช่ไหมมันชอบกินทุกส่วนที่
จากการสำรวจครับไก่สุกดีอยู่นะครับ
แต่ไม่ชอบ
เดี๋ยวเรามาแจกกันเลยครับคนละชิ้นครับเอามีดมา
มีดมีด
โอเคเราแจกไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับได้ทุกคนแล้วนะ พร้อมยังครับเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ
แล้ว
เริ่มชิมเลยครับ
อ้าว
อร่อย
อร่อยไหมอร่อย
เป็นไงครับ
อร่อยอร่อยมาก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อร่อยไหมเด็ก
เป็นไงพี่แอมอร่อยไหมนึกว่าไม่อร่อยใครคนปรุง ถ้าไม่อร่อยโทษยายนะ เป็นไงครับ
ๆอร่อยไหม
เออน้องโก๊ะบอกไม่อร่อย เป็นไงพี่มะนาว อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยเยอะ
อ่านี่ไม้ตาบอกอร่อย
อร่อย
เป็นไงพี่ซาน
มือกุตี
สมกับการรอคอยไหม
สม
ไก่สุกดีใช่ไหมครับ
สุก อยู่ ใครก็ได้กินของ
ตอนนี้เริ่มมีการกระชับพื้นที่ครับย้ายจากนั่งบนเก้าอี้ครับ ตอนนี้ลงมาข้างในแล้ว
อร่อย <laughs> หวาน
ทำไมหนูไม่กินไก่กับเขาครับ
หนูไม่ชอบกินไก่ชอบกินแต่ผัก
จริงอ่ะ
จริง
กินผักอะไรมั่ง
กินแครอทแครอทแครอท สลัด
สลัด
ผักคะน้า
ผักคะน้า น้องโก้เขาไม่ค่อยชอบกินครับขนาดแกงเขายังกินแต่น้ำนี่ครับ นี่คือหลักฐานยืนยันนะครับว่าไก่สุกถึงกระดูกจริงๆนะครับ
ดูดูกระดูกยังมีกองอยู่ตรงนี้
สุกถึงข้างในเลยครับไม่มีเลือดไม่มีแดงเลยนะ สีมันอาจจะไม่เกรียมเท่าไหร่นะครับแต่รับรองว่าสุกแน่นอนครับ คนนี้ไม่พูดกับเขาเลยครับ
อะไรอยู่บนหัว
กินอย่างเดียวเลย โอเคครับทุกคนครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับเก็บข้าวเก็บของกันแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะครับเป็นไงเด็กๆวันนี้สนุกไหมครับ วันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆของโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมแล้วก็พี่ๆด้วยนะใช่ไหมได้หอบฟางกันด้วยเป็นไงพี่แอมหอบฟางครั้งแรกคัน
คัน
ชัวร์ครับฟางต้องคันอยู่แล้วอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเด็กๆครับโก๊ะปิ๊กกับพี่แอมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอ่ะพี่แอมฝากช่องก่อนครับ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้โก๊ะปิ๊กกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปเด็กๆกลับบ้านกันเร็ว
เฮ้ยเนี่ย